ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับวันนี้ยังอยู่ในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ขอไข่ในข้อที่ เจ็ด ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับในข้อที่ เจ็ด นะครับจากรูปนั้นมุม เอ ซี บี นะครับเป็นมุมในครึ่งวงกลมครับแล้วก็มีส่วนของเส้นตรง โอ ดี และส่วนของเส้นตรง บี ซี นั้นขนานกัน และก็โจทย์นั้นกำหนดให้มุม บี เอ ซี ครับมีค่าเท่ากับ สิบแปด องศาครับจงหาขนาดของมุม เอ ดี โอ นะครับบริเวณที่เป็น เอ ดี โอ ก็คือบริเวณไหนเอ่ย บริเวณนี้นั่นเองนะครับ เอ ดี โอ นั่นก็คือบริเวณ x ตรงนี้นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในข้อนี้นั้นเราจะอาศัยทฤษฎีของวงกลมในส่วนของมุมในครึ่งวงกลมนั้นจะมีขนาดเป็น เก้าสิบ องศานั่นเอง โอเคนะครับเนื่องจากโจทย์นะครับได้กำหนดมาว่ามุมในครึ่งวงกลมนั้นนะครับนั่นก็คือมุม เอ ซี บี คำว่า เอ ซี บี ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับมุมนี้จะมีขนาด เก้าสิบ องศา ลักษณะเดียวกันครับเราจะรู้ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ครับส่วนของเส้นตรง โอ ดี นะครับกับส่วนของเส้นตรง บี ซี ก็คือสองเส้นนี้ เป็นเส้นตรงที่ขนานกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับถ้าเรารู้ในส่วนของ มุมนี้นะครับนั่นก็คือ ตรงนี้นั่นเองเนื่องจากตรงนี้ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้รู้ไปแล้วว่า สิบแปด องศาตรงนี้รู้ว่า เก้าสิบ องศาเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาหาค่ามุม เอ บี ซี นั่นก็คือบริเวณนี้ก่อนนั่นเอง ซึ่งจะหาได้จากเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งใช่ไหมครับแล้วก็ลบ เก้าสิบ ที่เราทราบตรงนี้แล้วก็ลบด้วย สิบแปด บริเวณนี้ก็จะทำให้เราเหลือมุมตรงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบสอง องศานั่นเองโอเคไหมครับดังนั้นคุณครูจะขอเขียนตรงนี้ก่อนเนาะว่า เจ็ดสิบสอง องศาโอเคไหมครับ จากนั้นครับสิ่งที่เราจะต้องทราบต่อมาก็คือเนื่องจากมุม เอ บี ซี ครับกับมุม เอ โอ ดี บริเวณนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นขนานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กับตรงนี้เราจะเรียกว่า มุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดที่ขนานกัน เพราะฉะนั้นตามนิยามของตรงนี้นะครับบริเวณมุมสองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่ามุม เอ โอ ดี กับมุม เอ บี ซี นั้นมีขนาดเท่ากันเหตุผลก็คือมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดที่ขนานกัน จะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับหมายความว่าบริเวณนี้ของเราก็จะมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานั่นเอง อ่าโอเคไหมครับก็จะได้บริเวณนี้นั้นนั่นก็คืออะไรครับ เอ โอ ดี ก็จะมีขนาด เจ็ดสิบสอง องศานั่นเอง ต่อไปครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาต่อก็คือเราทราบว่า โอ ดี กับ โอ เอ นะครับสองตัวนี้นั้นเป็นรัศมีนั่นก็คือตัวไหนครับบริเวณนี้ กับบริเวณนี้นั้นเป็นรัศมีนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวจะขอเขียนเส้นนะครับขีดเพื่อเป็นลักษณะของความเท่ากัน แน่นอนว่าถ้าสองเส้นนี้เท่ากันก็จะบ่งบอกว่าสามเหลี่ยมบริเวณนี้ครับก็คือสามเหลี่ยมบริเวณนี้ที่เราสนใจก็คือ เอ ดี โอ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองเนื่องจากด้านสองด้าน มีขนาดเท่ากันดังนั้นคุณสมบัติต่อมาของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คืออะไรครับนั่นก็คือมุมที่ฐานนั้นย่อมมีขนาดเท่ากัน คำว่ามุมที่ฐานก็คือมุมที่อยู่บริเวณนี้กับบริเวณนี้นั่นเอง โอเคไหมครับดังนั้นจากสามเหลี่ยมที่เราพิจารณานะครับเราจะพบว่าตัวนี้นั้นมีไปแล้วเจ็ดสิบสององศาทำให้มุมที่อยู่บริเวณที่เป็นมุมด้านฐานตรงนี้นะครับมุมของฐานทั้งสองนี้จะต้องมีขนาดเท่ากัน แปลว่าเราจะต้องเอาเจ็ดสิบสองนี้ไปลบจากหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนถูกไหมครับแล้วก็นำมาหารสองเพื่อให้กลายเป็นสองมุมนี้แล้วคำตอบของเราก็จะเป็นหนึ่งในมุมมุมที่เราหาคำตอบไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้ก็คือมุม เอ ดี โอ นะครับจะหาได้จากการที่เราเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง ลบกับเจ็ดสิบสองแล้วหารด้วยสองนั่นเอง คำตอบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดหารสองก็จะมีขนาดเท่ากับห้าสิบสี่องศานั่นเองความหมายก็คืออะไรครับบริเวณมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับห้าสิบสี่องศาแล้วก็บริเวณ x มุมนี้ที่เราต้องการก็ย่อมมีขนาดเท่ากับห้าสิบสี่องศานั่นเองดังนั้นข้อนี้ขนาดของมุม เอ ดี โอ ที่เราต้องการก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบสี่องศานั่นเอง โอเคนะครับ ครับต่อมาเรามาดูในข้อที่แปดกันนะครับจากรูปนั้นจุด O นั้นเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับโดยที่โจทย์นั้นกำหนดมาให้ว่ามุม บี เอ โอ นะครับนั่นก็คือบริเวณนี้ครับ บี เอ โอ ก็คือบริเวณนี้ สี่สิบห้าองศานั่นเอง จากนั้นโจทย์ก็กำหนดให้มุม ซี ดี อี ครับบริเวณนี้ นะครับ ขออภัยครับบริเวณนี้ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าองศา จงหาขนาดของมุม เอ โอ อี เดี๋ยวเรามาเขียนไว้ก่อนนะครับ เอ โอ อี ก็คือบริเวณไหนเอ่ย เอ โอ อี ก็คือบริเวณนี้ครับ ขออนุญาตเขียนเป็น x ไว้ก่อนแล้วกัน นะครับให้เอาไปบวกกับขนาดของมุม บี โอ ซี นั่นก็คือบริเวณนี้งั้นเขียนให้เป็นตัว y ไว้ก็แล้วกันนะครับ ถามว่า x บวก y ตรงนี้นะครับโดยสองมุมนี้นั้นบวกกันจะมีผลบวกของขนาดของมุมเป็นเท่าใดนั่นเอง ข้อนี้เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการเฉลยคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับอ่าโอเคนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการหาคำตอบข้อนี้นั้นเราจะต้องอาศัยทฤษฎีบทที่กล่าวว่าวงกลมเดียวกันนั้นนะครับมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่ส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นเอง วิธีการมองก็คืออันดับแรกครับเราจะพิจารณาที่สองมุมนี้นั่นก็คือมุม ซี ดี อี ครับซึ่งเป็นมุมที่โจทย์กำหนดมาก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าองศากับบริเวณมุมกลับ ซี โอ อี คำว่า ซี โอ อี ก็คือมุมกลับบริเวณนี้นั่นเอง อ่า น้องๆทุกคนพอจะมองออกไหมครับ เราพิจารณาสองมุมนี้ครับ นั่นก็คือมุมนี้กับมุมนี้ เหตุผลที่เราพิจารณาก็คือ สองมุมนี้นั้นถูกรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นั่นก็คือส่วนโค้ง ซี อี นั่นเอง นั่นก็คืออะไรครับ มุมนี้นะครับที่เราเห็นจะถูกรองรับด้วยส่วนโค้งใหญ่บริเวณนี้ อ่า กับอีกมุมนึงครับก็คือมุมกลับที่เราพิจารณาตรงนี้ ก็ถูก ส่วนโค้ง ซี อี บริเวณนี้นะครับรองรับอยู่ เพราะฉะนั้น มุมข้างในตรงนี้ถือว่าเป็นมุมในส่วนโค้งที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ มุมในจุดศูนย์กลาง อันนี้เรียกว่ามุมที่ส่วนโค้ง ดังนั้นมุมด้านในจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมด้านนอก โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบได้ นั่นก็คือมุมกลับที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสองเท่าของมุมที่อยู่ด้านนอกก็คือมุม ซี ดี อี เพราะฉะนั้นคำตอบของมุมที่อยู่ด้านในบริเวณนี้ จะต้องมีขนาดเท่ากับเอาสองไปคูณกับหนึ่งร้อยสิบห้า ก็จะได้ออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเขียนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับบริเวณนี้ถ้าเราจะนับรวมกันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ สองร้อยสามสิบ องศานั่นเอง อ่า โอเคไหมครับ แต่โจทย์นั้นไม่ได้ต้องการมุมทั้งหมดถูกไหมครับ โจทย์ต้องการรู้ว่าแค่ x กับ y นั้นรวมกันเนี่ยจะเป็นเท่าใด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของน้องๆทุกคนนะครับที่จะมองข้อนี้ก็คือเราจะมาพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เพื่อหาว่าเฉพาะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เพราะถ้าเราได้ว่าตรงที่คุณครูเขียนตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เราก็จะเอาไปลบออกจาก สองร้อยสามสิบ ก็จะได้ผลรวมของสองมุมนี้นั่นเอง อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเดี๋ยวจะพิจารณาเพิ่มเติมนั่นก็คือในส่วนของบริเวณนี้ครับ นั่นก็คือเนื่องจาก โอ บี กับ โอ ซี นั้นเป็นรัศมีของวงกลม อ่า ถ้าเราดูนะครับ โอ บี คือตรงนี้กับ โอ เอ คือตรงนี้ครับ คือรัศมีนะครับ คือรัศมีของวงกลม ดังนั้นเดี๋ยวเราเขียนสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับ ว่าบริเวณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ บริเวณนี้นั้นเป็น รัศมีเหมือนกัน คำว่าเป็นรัศมีนะครับ ก็จะบ่งบอกอะไรครับ ก็จะบ่งบอกว่าสามเหลี่ยม เอ โอ บี ของเรานะครับ สามเหลี่ยมที่เราพิจารณาตรงนี้นั้น เป็นสามเหลี่ยมหน้าเจี๊ยะนั่นเอง <laughs> สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ คำว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นิยามตัวนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกว่ามุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมนี้จะมีขนาดเท่ากัน คำว่ามุมที่ฐานก็คือมุมบริเวณนี้กับมุมบริเวณนี้นั้นจะมีค่าเท่ากันนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นเรารู้มาแล้วหนึ่งมุมครับ นั่นก็คือบริเวณนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นมุมที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นมุมของฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ย่อมมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศาด้วยเช่นกัน โอเคไหมครับ จากนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือบริเวณมุมบนตรงนี้ ย่อมหาได้ใช่ไหมครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าถ้าเราพิจารณาที่สามเหลี่ยมตรงนี้ อ่ ตรงนี้ สี่สิบห้า ตรงนี้ สี่สิบห้า ถ้าเราเอาไปลบออกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ผลรวมนั้นก็จะกลายเป็นมุมที่เหลือของบริเวณตรงนี้นั่นเอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นมุมที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นั่นก็คือจะได้ว่ามุม บี โอ เอ นะครับ ก็คือบริเวณนี้ ที่เราต้องการนั้นจะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง สืบเนื่องจากตรงนี้ครับ ถ้าเราเอา เก้าสิบ ตัวนี้ไปบวกกับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนกันไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรารู้มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมุมกลับนะครับ ทั้งหมดที่เรารู้ตัวนี้ก็คือ สองร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับ งั้นถ้าเรารู้ตัวนี้ว่า เก้าสิบ เราเอา สองร้อยสามสิบ ตั้งไปลบออกจาก เก้าสิบ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าคำตอบของเราก็คือการนำเอา สองร้อยสามสิบ นะครับ ไปลบออกจาก เก้าสิบ บริเวณนี้นั่นเอง ถ้าเราย้ายข้างสมการนี้มาลบกัน ก็จะทำให้เราได้ว่ามุม x กับมุม y นะครับ ตรงนี้เขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย ก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อที่ แปด นี้คำตอบจึงตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานั่นเอง โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในการเฉลยแบบฝึกหัดในเรื่องของวงกลมกันต่อใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ